อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง NK Racing นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผมลงคลิป ไปสอง อี พี ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับซีรีส์ร้อยวันของพวกเรา ผมกลัวเพื่อนๆจะเบื่อเอานะครับ ผมเลยเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น ไอ ดี หลักให้ดูกันนะครับทุกคน ไอ ดี หลักผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราจะเล่นสัก สองสาม เกมนะครับเพื่อนๆ เก็บแรงกันชิวๆนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ ไปกันเลย รถผมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมาก โอเค แบตก็เตือนนะครับเพื่อนๆ ไปครับ เริ่มกันเลยเกมแรก โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับเกมแรกเราเล่นเล่นเป็น คาร์ด Extreme นะครับเพื่อนๆ โอเคครับทุกคนไปลุยกันเลยเกมแรก ไปครับ ไม่มีอะไรมากนะเพื่อน ช่วงแรกแต้มผมก็ยังไม่เยอะนะครับ แต้มอยู่ที่ประมาณ พันเจ็ดร้อย นะทุกคน เอส วี เจ นี่ผมไม่รู้ว่ามันยังเล่นได้อยู่เปล่า อีกอย่างหนึ่งผมขับไม่ไม่ไม่ช่ำด้วยนะครับคันนี้ทุกคน ขัดหูขัดตาใครผมขอโทษด้วยนะครับทุกคน มันเป็นรถที่หักแดงไม่ค่อยได้ครับทุกคน หักแดงแล้วดับเลย เล่นยากอยู่นะครับ แต่ผมเจอบางคนที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะทุกคน โอ้โห เขาไปอย่างไวเลยนะทุกคน ผมก็ว่าเล่นได้อยู่นะครับ แล้วแต่คนนะทุกคน แต่สำหรับผมคือ ผมไม่ไม่ได้เก่งไงทุกคน เล่นได้ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงพันแปดไหมไม่รู้ แต่มันขึ้นได้นะทุกคนนะ มันอยู่ที่ฝีมือเราด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าฝีมือตัวเองจะถึงหรือเปล่า ไปครับ ไม่มีอะไรมาก ได้ที่สองก็ดีแล้วนะทุกคน <laughs> สำหรับ เอส วี เจ ของผม ไปครับ ลุยกันเลย ชิวๆนะทุกคน ข้างหน้าเป็นอากิระนะครับ เขาไวมาก ซึ่งผมไม่คิดว่าผมจะทันเขาอยู่แล้วนะทุกคน โทษทีนะครับทุกคน ไปครับ อุ้ยชนนิดนึง พลาดเลยนะทุกคนนะ ไม่ดีเลยนะครับแบบนี้ คนที่ตามเรามาเป็นเบนซ์นะทุกคน ซึ่งเบนซ์นี่ รถบัสของเกมนะครับ โอ้โห อากิระไปไวมากครับทุกคน อุ้ยเขาพลาดนะทุกคนนะ เรามีโอกาสนะครับ อือหือเราก็พลาดไม่น่าเลยทุกคนไม่ทันแล้วนะแบบนี้ โอ้โหเราพลาดยาวเลยนะทุกคน ผมเล่นไม่ดีเองนะทุกคนเกมนี้ โทษรถอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนนะ โอเคครับ ไม่เป็นไรนะทุกคนแก้มือเกมสอง ไปต่อกับเกมสอง มาครับมาลุยกันเกมสองนะทุกคนเริ่มกันเลย โอเคครับไปลุยกันเลยเกมสอง ไปครับทุกคนลุยกันเลย เกมสองนะทุกคน โอเคครับเกมนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหมนะทุกคน อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ช่ำนะครับ เอส วี เจ นะทุกคนนะ ส่วนข้างหน้าเรานี่มีแต่ปีศาจนะทุกคน อุ๊ย แดงเลยนะทุกคนนะ ไม่ดีนะครับ ปกติต้องดึงมานี่ได้นะทุกคนนะ อุ้ย อือหือพลาดเลยทุกคน วันนี้เป็นไรไม่รู้นะครับ ดูว่าเราจะตามเขาได้ไหมนะทุกคนนะ ตื่นเต้นด้วยนะทุกคนนะ ผมอัดคลิปด้วย เขินกล้องนะครับ ผมเขินกล้องนิดนึง ไปครับไม่เป็นไร แต่จริงๆเป็นนะทุกคน อาจจะแต้มลดได้เลยนะ ตานี้ ไปครับ ลุยกัน ผมอัดคลิปในโทรศัพท์มันค่อนข้างจะแหลกมากเลยนะทุกคนนะ ไม่ได้อ้างนะทุกคนนะ โทรศัพท์แหลกจริงๆ ไปครับลุยกัน ไม่ชิวเลยนะทุกคนนะตานี้ เราเล่นพลาดแล้วข้างหน้าเขาเก่งมากเลยนะทุกคนนะ เขาไม่พลาดกันเลย เรารอไปแก้มือเกมสามดีกว่าทุกคน มีเทคนิคอะไรบอกผมได้นะครับทุกคนนะ สำหรับรถคันนี้นะทุกคนนะ ใครที่เป็นเมน เอส วี เจ อาจจะขัดใจผมนิดนึง ขอโทษด้วยนะทุกคน โอเคครับ ไปกันเลย ไปครับทุกคนเกมท้ายนะทุกคนนะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับทุกคนผมลงให้ทุกคนแก้เบื่อก่อนนะ เดี๋ยว อี พี สามลงอีกนะครับวันนี้นะครับวันนี้ลงสองคลิปนะทุกคน ไปครับต่อกันเกมสามลุย โอเคครับไปลุยกันเลยเกมท้ายนะทุกคน แบตผมน้อยแล้วเครื่องผมกระตุกมากเลยนะครับตอนนี้ <coughs> ขอโทษทีนะครับ โอ้เราเจอเซนโตนะทุกคนตานี้นะ เขาไวมากเลยนะทุกคน ส่วนเราก็ตามมีตามเกิดนะทุกคนนะ เอส วี เจ นะครับ เอส วี เจ อยู่ในมือผมเท่ากับชิบหายนะครับ โอ้โห ไวกันมากทุกคน แซงผมไปหมดแล้วด้วยโอ้โห พระเจ้าช่วย นั่นมันอะไรกันข้างหน้านี่มีแต่ปีศาจนะทุกคน ชิบหายแล้ว แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับตามมีตามเกิดนะครับตามบุญตามกรรมถ้าเขาไม่พลาดเราก็แพ้แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ดูทรงเขาน่าจะไม่พลาดนะครับเราน่าจะแพ้ ไปครับไป เกมยังไม่จบนะทุกคน นี่ครับเราแซงได้นะครับแต่เขาอาจจะแซงคืนนะทุกคนนะนั่นไง ตามที่ผมคิดไว้นะ โค้งนี้นะทุกคนนะ โอเคครับไป นี่เราดันเซนโตได้นะทุกคนนะ เฮ้ย แต่อย่างที่บอกครับรถมันแรงครับ รถโกงครับรถโกง เขาทำให้ผมกดดันนะครับไอ้คันสีดำนี้นะทุกคน เป็นความผิดของเขานะครับ ที่ทำให้เราแพ้นะทุกคนนะ โอ้โห อย่างที่ผมบอกครับเขาไม่พลาดเราก็แพ้แต่เขาพลาดนะทุกคนเรียบร้อยนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ